คุณผู้ชมครับ ความสุขของคนเราเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นจากการที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสุขภาพจิตที่ดีควบคู่กันไป อย่างแขกรับเชิญของเราในวันนี้ อย่างที่คุณหมิงบอกเพิ่ง landing มาเลย
อืม
ไปเที่ยวไหนมาก็ไม่รู้ เราต้องมาซอกแซกถามเขากันนะฮะ นะครับอาจารย์วิโรจน์
<chuckles>
ตั้งวาณิชย์ครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับ
你好你好你
ับ
ะ นี่ฮาวนะคะ
好
นี่ห่าวครับ
ไปไหนมาคะ
นี่อ่ะ
ฮ่องกงหรือเปล่าหนีห่าวแบบนี้
เออไปฮ่องกงหรือเปล่า
อันมิงเอกใจใด
ครับ
ฮะ
ค่ะ
ฟังดีๆเลยนะ
ครับ
ค่ะ
วันที่สิบเอ็ดก็คือลอยกระทงใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
บ่ายวันนั้นก็บินไปเชียงราย
ค่ะ
ครับ
ก็ไปถ่ายภาพนิ่งในฟาร์มฟาร์มหนึ่งพอถ่าย
ค่ะ
ครับ
เสร็จปั๊บจากเชียงรายนะก็นั่งรถสี่ชั่วโมงก็เข้าไปที่เชียงใหม่
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ่ายรายการถ่ายถ่ายถ่ายถึงถึงห้าเออเที่ยงเที่ยงคืน
อืม
เที่ยง
ค่ะ
แล้ว
ครับ
คืน
ก็ถึงหมอนคือตีหนึ่งพอตี
ค่ะ
อ๋อ
สิบสองตื่นมา
เออ
ค่ะ
ก็ถ่ายในเชียงใหม่ถ่าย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 ครึ่งวัน
โอ้โหเมื่อวานนี้
ครับ
พอตอนบ่ายก็เข้าไปที่จอมทองเพราะ
ค่ะ
อืม
ครับ
ปีหน้าจะเป็นปีหนูนึกออกไหมอ่า
อ่า
ใช่
ครับ
ปีปีหน้าเป็นปีหนูก็ต้องไปขอพรก่อนนะฮะ
ใช่ใช่ อืม
อืม
ก็ถ่าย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 เสร็จปั๊บประมาณบ่ายสี่โมงปั๊บอ้าว flight เชียงใหม่กรุงเทพ cancel
เอ้า
อ้าว
เอาเพราะก็ปล่อยคอมคมลอยไง
ครับ
อ๋อใช่ใช่
อ๋
เออพอ cancel
อ๋อ
อ
เสร็จปั๊บวิโรจน์ ตั้งวาณิชย์ก็จะต้องจากเชียงใหม่นั่งรถมาลำปาง
ค่ะ
ครับ
จากลำปางก็ขึ้นรถไอ้ใบพัดสองปุ๊บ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 เมื่อคืนถึงบ้านก็ประมาณห้าทุ่ม
ครับ
อ๋อกลับขึ้น
โอ้โห
เออ
เครื่องกลับจาก
เดินทาง
นอนเที่ยงคืน
ลำปาง เออ
ค่ะ
แล้วก็มาเจออาหมิงอาเอกอาใจใดเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
นี้
ฮะอันนี้อาจารย์กำลังพูดถึงเอ่อผู้ที่อายุประมาณสักสามสิบสอง สามสิบสามเหรอครับผม
ไม่ใช่กำลังจะมาท้าเธอสามคนเลยว่า
โอ้โห
<laughs> แล้ว
เอาแรงมาจากไหน
ก็
ถ้า
เลยอยากจะถามเนี่ย
อ่ะ
ถ้าเผื่อหนูสามคนอายุเจ็ดสิบเท่าฉันอย่างนี้นะ
ค่
นี่ไง
ค
ะ
จะทำอย่างที่เมื่อกี้ฉันบอกได้ไหม
รับ โอ้โห
ไม่
เออ
คิดถ้าสภาพตอนนี้ไม่ได้อ่ะ
น็อกตั้งแต่วันแรก
เออเออเออเฮ้ยจริงเนี่ยเอาตั้ง
ผมนอนตั้งแต่วันแรกเลยครับอาจารย์
นอนแต่วันแรกแล้วน็อกเลย
ใช่จริงๆนะเพราะเดี๋ยวนี้เอาจริงๆนอนน้อยนะ
ใช่ไหม
อืม
ตื่นเช้ามาไม่มีแรงทำงานแล้วนะ
อืม
ขนาดเราอายุแบบสามสิบกว่าๆอะไร
ถูก
ใช
อย่างเงี้ยเออ
เนี่ย่เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้อาจารย์ว่าโชคดีมากโชคดีมากนะที่ได้เจอถั่งเช่าและทำให้ตัว
ครับ
ค่ะ
เองเนี่ยแข็งแรงขึ้นมา
แข็งแรง
เจออะไรนะฮะ
ขนาดนั้นเจอ
ครับ
ถั่งเช่า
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 ถังเช่า
ไหนยังไงยังไงอาจารย์ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ครั้นี้ ตอนหกสิบตอนหกสิบห้าย้อนไปเนี่ยนะ
เออ
ครับ
ตอนนั้นก็เกิดอาการอาการแรกเลยก็การนอนไม่หลับ
อืม
อืม
แล้วก็นอนหลับยากมากกระสับกระส่ายลุกฉี่ลุกฉี่ลุกฉี่พอ
อืม
เออ
ตื่นมาคนเราไม่ได้นอนมันก็ไม่มีแรงเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
ฮะ
พอไม่มีแรงเสร็จปุ๊บก็มันก็จะอารมณ์วินเหวี่ยงละพออารมณ์
อืม
อืม
เหวี่ยงเสร็จปุ๊บก็จะเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวละ
อืม
แรงไม่มีละเดินไปกินโจ๊กปากซอยไม่ได้ละ
อ่า
อืม
เออ
จริงเหรอ
จริงเดินไปกินโจ๊กไม่ได้
มันเพลียขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นหน
มันเหมือนอยากนอนทั้งวันทั้ง้คืนอะไรอย่างนี้ไหมครับอาจารย์
โอู
เออแล้วมันก็มันก็เบลอๆ
ครับ
เบลอ
แล้วเมื่อก่อนนี่เล่นละครเป็นเรื่องๆได้นะแล้ว
ค่ะ
อืม
พอเสร็จปั๊บไปหยิบบทเขาจ้างไปเล่นละคร
ค่ะ
อืม
เฮ้ย
ทำไมฮะ
บทไม่รู้เรื่อง
จำไม่ได้
เออแล้วก็ส่งบทกันไม่ได้
อืม
ค่ะ
อ๋อมันก็
ครับ
อ๋อ
เริ่มละเริ่มละเริ่มแล้วก็ขับ
อืมอืม
อืม
รถไม่ได้ละ
อืม
ค่ะค่ะ
เออแล้วก็ต้องอยู่บ้านเพราะงานไม่มีเงินก็ไม่มีด้วย
ค่ะ
อืม
ครับ
ใช่ไหมแล้วลูกก็ไม่มีด้วย
ใช่
อืม
อ๋อ
พวกเธอเนี่ยหนุ่มๆสาวๆเนี่ยออกลูกไว้นะ
เอาออกลูก
วัน
<laughs> ออกลูก
แหม
หลังจะได้ใช้
ไวนะ
อาจารย์พูดซะเหมือนหนูเป็นลูกหมูเลย
พูดซะเออ
จะได้จะได้ไว้ใช้เนี่ยคนเนี่ยไม่มีลูกก็ต้องพึ่งหลานไง
ออกลูก อ๋อเหรอ เออ
อ่า
ครับ
พอพึ่งหลานแล้วได้มาไม่ได้ไอ้
อืม
อ๋อ
คนโตมันก็ทำงานแล้วอู้บริษัท
ค่ะ
อินเตอร์อย่างเงี้ย
จะให้เขา
ค่ะ
บริษัทต่างประเทศ
มาดูแลตลอดไม่ได้อยู่นะ
เงินเดือนสูงๆแล้วก็จะมาดูแลเรา
ใช่
คนเงินเดือนเป็นแสนแล้วก็จะไปซื้อโจ๊กให้เรากินเหรอเ
อ่า
อ่าแล้วอาจารย์ไปหาหมอไหมคะตอนนั้นน่ะ
อออะไรมันไม่ได้ ก็ก็วิ่งหาหมอหมอเสร็จปั๊บก็จับตรวจเลยนะฮะน้ำตาลเอยไขมันเอยความดันไม่มีหมด
อ่า
ครับ
อืม
หมอก็เคาะเลยว่าอาจารย์วิโรจน์อาจารย์ว่าไวทองแล้ว
อ๋อ
เอาไว
ไวทอง
เออ
ทอง
เลย
ครั้งที่ไวทองเนี่ยยาก็กินไม่หายฉีดยาก็ไม่ได้
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
ผ่าตัดก็ไม่หลุดนะฮะ
อืม
ค่ะ
แล้วทำยังไงดีก็ต้องช่วยตัวเองแล้วล่ะ
อืม อืม
พอช่วยตัวเองเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมีมีองค์ความรู้
ค่ะ
ครับ
ครับ
และหน้านี้ออกทีวีปุ๊บองค์ความรู้ก็คือเรื่องจีนไง
อ่าใช่
อืม
ครับ
ก็เปิดเรื่องจีนขึ้นมาแล้วคนจีนเนี่ยสั่งสมความรู้สั่งสมวิทยาการมาเป็น ห้าพัน ปี
อืม
ครับ
ก็มีสมุนไพรเยอะแยะละแล้ว
อืม
อืม
ตัวไหนที่ทำให้เราจะมีแรงขึ้นมาแล้วก็หยิบขึ้นมาตัวถั่งเช่าซึ่งเมื่อก่อนไม่กล้าหยิบนะ
อืม เออ
ไม่กล้าหยิบเพราะมันโลละสองล้านแปด
ทำไมอะครับ
โอ
โอ้โ
แพ้ง
กิน
ฮ
เออ
ไม่ไหวอะ
แพง
ไม่ไหวไม่ไหวแต่ตอนนี้กล้าหยิบเพราะว่าวิทยาศาสตร์มันเจริญ
สองล้านแปดอะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องขอบคุณวิทยาศาสตร์มากๆเลยนะครับก็คือเป็นการไปสกัดเอาสารธรรมชาติในตัวถั่ง
เออ
อืม
เช่า
ครับ
ครับ
ค่ะ
สกัดออกมาแล้วมาบรรจุแคปซูล
อื
อื
พอ
ม
ม
ทำอย่างนี้ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยอู้ราคาลงมาเลยนะคะ
ค่ะ
เออ
อามิงเอกอาเจไดซื้อได้เลย
โอ้ซื้อได้เลย
จริงป่ะ
เออซื้อได
สบายกระเป๋าเลย้ใช่ไหม
สกัดมาเป็นแคปซูลรับประทานได้
คือละหนึ่งเม็ดเท่านั้น
ตอนกลางคืน
อาจารย์
เออพอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอปุ๊บก็
อ่า
นอนง่ายละ
ครับ
อ่า
พอนอนง่ายปุ๊บนอนลึกก็
เออเป็นยังไงบ้างอะฮะ อ่า
อ่า
นอนลึกมันต้องลุกฉี่
อ๋อ
อ๋อ
พอเรานอนแบบ
เหรอ
ทั้งเกิดตื่นมาปุ๊บก็อ่า
เช้า
ก็
ครับ
ละ
สบ
ก็
พอดี
าย
สบาย
เลย
อาจารย์ครับ อย่างงี้ถ้าสมมุติว่าอย่างเราเงี้ย สามสิบ กว่าๆอย่างเงี้ย
ควรเลยควรที่จะเริ่มต้นไว้สะสม
เริ่มต้นได้แล้วเหรอครับ
อ๋อ
ต้นทุนทางสุขภาพไว้ก่อน
ครับ
อย่ารอหกสิบห้านะ
ครับ
อ่า
เออถ้าเผื่อเกิดอะไรขึ้นบางทีหกสิบห้าแล้วกู้ไม่ฟื้นด้วยนะ
อืม ใช่
อ่ะพอ
อืม
ใช่
เสร็จได้ไอ้ไอ้อาการเมื่อยเนี่ยเมื่อยต่างๆนานาเนี่ยมันก็คลาย
อืม ครับ
พอเริ่ม
อืม
อะไรมา
จากการนอนหลับสบาย
เอ่อ everything ก็คลายหมดพอคลายเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
อ่า
จากการที่เราศึกษาเนี่ยยัง
อ่า
ค่ะ
บอกอีกนะยังบอกนะว่าเขาจะดูแลเรื่องน้ำตาลไขมันแล้วก็
ค่ะ
อืม
ความดันด้วย
แต่พูดอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่
ครับ
อืม
ยานะต้องบอกคุณผู้ชม
ไม่ใช่ยา
ใช่ใช่
ก่อนนะว่าถั่ง
เขาเ
ใช่
เช่าไม่ใช่ยา
ขาเป็นแค่อาหาร
เป็นอาหาร
ใช่
เสริม
เสริม
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยอ๋อความดันเอ่อน้ำตาลกับอะไรนะไขมันเขาดูแล
อืม
ครับ
ด้วยนะก็แนะนำแนะนำมาเอี้ยกัวกิมรอบตัวเรา
อืม อืม <laughs> คน
อ่า
พอเสร็จปุ๊บก็แนะนำเอกชัยกับสุนารี
รอบตัวเลย อ๋
ครับ
อ๋อ
อ
จริงๆจะเอาของจะเอาสองคนนั้นมาด้วยวันนี้ปรากฏ
อ๋อ
อ๋อ
คิวเยอะเหลือเกิน
โอ
โอ้
้
คิวทอง
คิวเยอะ
คราวหน้านะอาจารย์
มาก
คราวหน้านะ
คราวหน้า
ก็เอาอีกคนหนึ่งมา
อาจารย์
ค่ะ
ครับ
ใครฮะ
อยู่ตรงนี้เลยมาเลยมาเลย
ผม
เชิญค่
เชิญเลยเชิญ
เชิญคร
สวัสดีคั
ะ
บ
เลยเออ
รับพี่
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
นั่นแหละคนเนี้
ะ
ครับ
ยคนนี้ก็แนะนำ
เดี๋ยว
ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวอ่า
อาจารย์วิโรจน์เป็นคนแนะนำ
ใช
แนะนำให้
อ่
่
ทานเดี๋ยวพี่แนะนำตัวนิดนึงพี่ชื่อ
า
ชื่ออะไรเอ่ย
เอ่อผมชื่อรังสรรค์ครับ
พี่รังสรรค์
ครับ
ครับ
ทำอาชีพอะไรครับ
ค้าขายครับธุรกิจ
ครับ
ค้าขาย
ค้าขาย
ส่วนตัวครับผม
ทำไมอาจารย์แนะนำถั่งเช่าให้อะครับเกิด
แล้วเออ
เพราะเออผมเนี่ยเป็นเบาหวานกับความดันมาเป็นสิบสิบปี
อะไรขึ้น อ๋อ
อืม
คุมอาการไม่ได้
อืม ครับ
อืม
อืม
อาการที่เป็นอยู่เนี่ยเวลาความเบาหวานขึ้นเนี่ยมันจะมึนหัวเหมือนกับเป็นคนขี้เกียจอะอยากจะนอนอย่างเดียว
ครับ ครับ
แต่พอเวลาเบาหวานสวิงลงเนี่ยเหมือนกับคนจะเป็นลม
ไม่มี
อืม
อ๋อ
แรง
ฮะไม่มีแรงเหงื่อการที่จะออกต้องทานหวานๆแล้วก็อาการก็
อืม
ครับ
จะดีขึ้น
อ
อ๋อ
และยิ่งก่อนตอนกลางคืนเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่
ืม
อืม
ตื่นปัสสาวะบ่อยมากสาม
คนเป็นเบาหวาน
อืม
ครับ
อืม
นะเนาะทรมาน
สามสี่รอบต่อคืน
อืม
ครับ
อืม
อืม
นอนไม่ ไม่มีความสุขเลยเดี๋ยวต้องตื่นเดี๋ยวต้องตื่นตื่น
อืม
ครับ
เช้ามาก็โผล่เพ
ครับ
ทำให้การทำงานทำการนี่ไม่อยากจะทำเลย
อืม อื
อืม
ครับ
ม
และยิ่งความดันนี่ตัวร้ายใหญ่นะ
อืม
อืม
ครับ
มีอยู่วันหนึ่งผมตื่นมา มึนหัวมากตึงหัวมาก
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ภรรยาพาไปโรงพยาบาล คุณหมอบอกว่าความดันผมขึ้นสูงมาก
อืม
อืม
อ๋อ ความดันสูง
ครับ ต้องระวังนะฮะ
อืม
อืม
คุณหมอบอกต้องระวังอย่าให้ความดันขึ้นสูงแบบนี้บ่อยๆ
ครับ ครับ
อืม
เส้นเลือดในสมองอาจแตกได้
โอ้
โอ้
เป็นอัมพฤกษ์
อืม
อันตรายนะ
อัมพาตได้เลย
ครับ
แล้วพอดีก็มาเจอถั่งเช่า
ไปเจอะเจอได้ยังไงครับ
ครับ
ใช่ไหมคะ
นี้
ครับก็คือญาติเขารู้จักกับทางท่านอาจารย์
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
วิโรจน์
ค่ะ
ก็ได้แนะนำญาติก็มาแนะนำให้ผมทานลองทานดูอีกทีหนึ่งพอทานทานไปได้แล้วสักระยะหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ดีที่สุดเลยที่เห็นได้ชัดเจนว่าอาการมันดีขึ้นก็คือการ
อืม
อืม
ปัสสาวะในตอนกลางคืน
อื
อืม
ม
มันลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลย
เหมือนกันเลยกับอาจารย์เนาะ
ครับ ได้นอนเต็มที่ขึ้น
ครับ
ใช่ไหม
ได้นอนเต็มที่
แล้วนอนเต็มที่
เออ
ฮะ
ทานนานแค่ไหนคะกว่าจะรู้สึกว่า
อ่า
ขวดเดียวฮะ
ร่างกายของเราเริ่มเปลี่ยนแปลง
ประมาณขวดเดียวประมาณสามสิบแคปซูล
อืม
ก็คือหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
ครับ
ทานประมาณหนึ่งเดือนเห็นการ
อืม
อ่า
เปลี่ยนแปลง
ตอนนี้ผมทานครั้งละสองเม็ดละ
อ๋อวันละเหรอครับ
ก็คือทานครับวันละ
คือมันต้องเพิ่มเหรอคะหรือว่ายังไง
วันละคือ ไม่ใช่ต้องเพิ่มอะผมก็คือ ผมต้องการให้เห็นผลดี
เราเห็นผลดีใช่ไหม
เลย
ก็เลยอยาก
ก็
ชอบอืม
จะ
ก็เลยทานเช้า
อืม
เช้าเม็ดหนึ่งแล้วก็ก่อนนอนเม็ดหนึ่ง
อ๋อแต่ว่า
อืม
ครับ
พูดอย่างนี้ที่พี่รังสรรค์ก็คือรับประทานเนี่ยแต่ว่าก็ยังคงรับประทานยา
อืม
ครับ
ที่ต้องดูแลเรื่องของความดันเรื่องของน้ำตาล
คุณหมอให้
อ่า
ในร่างกายของเราอยู่ด้วยนะ
สี่อย่างที่สมควรจะจดจำอย่าง
อ่า
ครับ
มากเลยก็คือต้องทานอาหารที่ดีมีประโยชน์
อืม
ครับ
ต่อร่างกายสำคัญมากๆ
สำคัญ อืม
อย่างที่สองก็คือต้องออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ
อื
ครับ
ครับ
ม
พักผ่อนให้เพียงพออย่างที่สามก็คือทานยาที่คุณหมอสั่งอย่าง
อืม อืม
ครับ
เคร่งครัด
ค่ะ
เนี่ยพอฟังนี้แล้วก็แบบมีความสุขมาก
อย่างเคร่งครัด เนาะ
เออ
รู้สึกเป็นบุญมาก
อืม
ครับ
ที่เราได้แนะนำได้ดูแลคนอย่างนี้นะครับ
ครับ
ใช่ใช่
ครับ
ได้ดูแลคนโน้นคนนี้เนาะ